พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
เดินทางไม่หยุดก็ต้องยกให้คุณกิตินี่แหละครับ ครั้งนี้ขอมาเที่ยวชมสวนทุเรียนของพี่ชำนาญ ที่ออกดอกออกใบแหมได้ใจคนปลูกจริงๆ เพราะปีที่ผ่านๆมาไม่เข้าตาเอาซะเลย เฉลยก็เพราะไม่ได้ใช้ตระกูลช้างนะสิครับ
นายชำนาญรามยัง10 หมู่ 5 ตำบลช่อง อำเภอนายง จังหวัดตรัง แปลงนี้100 กว่าต้น
ทุเรียนอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุมัน4 3 5 5 สูงสุดยังไม่ค่อยถึง5
4
ปี ช่วงนี้ยังเป็นดอกทั้งหมดครับ
อ๋อยังเป็นดอกทั้งหมด
ครับผม
แล้วปีที่แล้วเป็นไงครับ
ปีที่แล้วไม่ออกก็ไม่ได้ใช้ไอ้นี้ไง
ไม่ออกเลย
ไม่ได้ใช้ช้าง
ไม่ได้ ใช้ช้าง
ก็ไม่ได้ออก
คือปีที่แล้วยังไม่มีออกอย่างนี้เลย
ในแปลงแต่แถวนี้ต้นเล็กๆมันไม่ออกไง
ไม่ออกเลย
ก็เอาช้างมาถึงฉีดตัวนี้ก่อนตัวนี้มันใกล้ตายไง
ตายแล้วหรือกำลังจะตาย
มันตายแล้วไม่มีใบสักนิดหนึ่งคิดว่าจะตัดทำไม่รอดเนี่ยดูสภาพนี่2
ตอนแรกอะ
ปีแล้วที่มันเฉาอยู่นี่
2 ปี
ใช่
และ2 ปีที่ผ่านมาพี่หาอะไรมาใส่ไหม
ใส่ของหมักเองไง
ก็คือพี่ทำเองแต่ว่า 2 ปีที่ผ่านมาไอเนี้ยเอาไม่อยู่ที่ทำ
ทำเองหมด ไม่อยู่แล้วเลยคิดว่ามันจะตายแล้วเมื่อก่อนผมเอามาฉีดต้นนู้นก่อนไงมันออกดอกต้น2 ปีกว่า
ครับ
ถ้ามันออกถึงนู้นเอามาฉีดถึงนี้มันน่าจะดีฉีด10 กว่าวันแตกขึ้นมา
แต่มันตายแล้วนะ
พวกฉีด ตายแล้วตายแล้วต้นนี้ตายแล้ว
เอาแล้วทำไมถึงคิดว่ามันจะได้ผล
ไม่มีเหลือแล้วนู้นมันดีไงมันออกไอ้นี่ก็น่าจะออกเนี่ยมันเริ่มเป็นตุ่มแบบนี้มานี่
มันเริ่มออกอย่างนี้
ทีนี้ผมว่ามันน่าจะรอดตกลงพออยู่10 กว่าวันมันเขียวกันนี่หว่ามันขึ้นเป็นแขนงเล็กๆไงเป็นตาตุ่มไง
มันเริ่มแบบเริ่มเห็นออกมาบ้างเห็นเขียวๆบ้าง
ใช่ ใช่พอรอดแล้วมันออกอันนี้มาด้วยไง
โอ้รอดแล้วออกดอกด้วย
ออกดอกมาด้วยแต่นี่ว่าจะ
โอ้ยนี่ แน่นมากเลยนะ ปกติอะดอกมันออกแน่นอย่างนี้ไหม
ไม่ออกอันนี้พอฟื้นมามันก็ออกดอกมาด้วย
มันไม่ใช่ฟื้นธรรมดานะ
อันนี้มันรอดแล้วเนี่ย
มันรอดแล้ว
100% แล้ว
รอด 100% เป็นเรื่องที่น่าอึ้งจริงๆเลยครับกับผลงานตระกูลช้าง เห็นผลทั้งกับต้น ใบ ดอก แล้วบอกเลยครับว่ายังดีต่อสุขภาพของคนใช้คนฉีดอีกด้วยล่ะครับ
ได้ใช้อย่างอื่นด้วยไหม
ไม่ได้ใช้อย่างอื่นพวกทีนี้เคมีไม่ได้ใช้ ยาพวกอะไรไม่ได้แม่ไม่สบายห้ามเลยที่นี่
ที่นี่ไม่ได้เลย ใช้ที่เป็นเคมีที่แบบเป็นพิษไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้มีกลิ่นก็ไม่ได้แม่
ไม่ได้นะ ไม่ได้แสดงว่าตระกูลช้างมันตอบโจทย์พี่เลยนะถ้างั้นน่ะ
ผมว่ามันดีนะ
มันปลอดภัย
โอ้ปลอดภัยใจช้างได้
ไม่มีปัญหา
ไม่มี
ไม่มี
เนี่ยหลานตัวเล็กๆเดินถือสายยางอยู่
ครับ ไม่มีแพ้ด้วย
มันไม่แพ้ถ้าอย่างอื่นเลยเป็นเรื่องเลย
ตัวแค่นี้เองลุงมานี่มาฮะต้องเรียกลุงแล้วอะ <laughs> มานี่
ครับเร็ว ครับเร็ว
นี่ใช่ไหม
ครับถือสายยางมัน
ถือสายยางฉีด
สายยางฉีดนั่นที่ว่ามันยาวๆเครื่องฉีดนั่น
โอ้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกยาตัวอื่นนี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ
อันต้รายกับเด็ก
อันนี้เรามั่นใจเนาะ
มันก็วิ่งอยู่แถวๆนี้
ก็นี่ไงมันถึงปลอดภัยกับเราด้วยพี่มาเจอตัวนี้แล้วคนในบ้านพี่แบบอยู่ได้สบายปลอดภัยยิ่งไอตัวเล็กดูนั่งนี่ถ้าเป็นยาฆ่าแมลงนี่อยู่กันอย่างนี้ไม่ได้นะนั่งอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าสวนทุเรียนน่ะส่วนใหญ่เขาใช้ยากันหนักมากไงถูกไหม
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เลย
เหม็น
นี่ดูนี่ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ใช่แล้วครับ ไม่ต้องพูดเยอะ ดูเอาเองขนาดลูกหลานตัวเล็กตัวน้อยก็ปล่อยผ่านเข้าสวนช่วยงานได้ แบบนี้วางใจได้สบายหายห่วงครับ
พูดถึงทุเรียนแถวนี้ลูกของผมไม่ได้เมื่อก่อนหนอนก็เรียกตัวหนอนบง
มีเมื่อก่อนมี
มี กินใบขาดเดี๋ยวนี้ไม่มีนะไม่รู้กี่รถกระบะเอาไปเผา
เอาใบมาเนี่ยเหรอ
ใบที่มันร่วงไหม
อ๋อใบที่มันร่วง
นี่มันจะมีประมาณแบบนี้
อ๋อเมื่อก่อนที่มันเป็นจะเป็นอย่างนี้เป็นลายอย่างนี้อ๋อเมื่อก่อนมันจะเป็นอย่างนี้นี่มันจะเป็นแบบนี่เป็นจุดๆเป็นลายอย่างนี้แสดงว่าเมื่อก่อนใบมันไม่เป็นอย่างนี้นะที่เราเห็นเนี่ย
ที่มันร่วง เนี่ยนี่ ไม่อย่างนี้
ไม่หนาอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่หนาไม่หนา
พอฉีดแล้วใบมันหนาอย่างนี้นะ
ครับโอ้ใบหนาปุ๊บใบห้อยถึงดินเลย
ดินเป็นยังไงบ้าง
ก็ดินดี
ดินนิ่ม
ตอนที่ฝนตกนี้ไส้เดือนเยอะแยะ
ดินดีไม่ดีเนี่ยไส้เดือนบอกได้เลยใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้วนี่
พี่ใช้ช้างมากี่รอบแล้ว
ซื้อมา2 รอบแต่ว่ามันไม่เปลืองไง
ชุดหนึ่งอ่ะพี่ใช้ได้หมดไหม
โอ้ใช้ได้หลายรอบเลย
ทุเรียน100 กว่าต้นพี่ใช้ได้หลายรอบเหรอ
กี่รอบ4 รอบ
4 รอบ
4 รอบยังไม่หมดเลยนู้นยังอยู่วางอยู่ที่นั้น
โอ้โห
มันฉีดเป็นละอองฝอยนิดๆใช่ใช่
ไม่ต้องจ่อไม่ต้องชุ่มใช่ไหมฉีดแล้วเป็นอองไอฝอยมันก็
นั่นแหละมันไม่เปลืองไง
แล้ว พี่ใช้ตัวไหนบ้าง
มันก็ทุกจางนี่
ทุกช้าง
แต่ว่าที่ว่าผมชอบมันจางศึก
ช้างศึก
ที่ออกดอกนี่จางศึกนะผมฉีด
เอาช้างศึกมาผสมด้วยสิ่งที่มันได้กลับคืนมานะมันคุ้มกับเงินที่จ่ายไปไหมพี่
คุ้มมากผมว่า
อ๋อ
ไอเนี้ยโอเคเห็นมาเมื่อก่อนครับผม
อันนี้โอเคเห็นชัดละอันนี้เห็นชัดละว่ามันช่วยได้จริง
นั่นเลย
ไม่ได้ช่วยแค่ต้นทุเรียนนะครับ คุณกิตติ ต้นอะไรที่พี่ชำนาญปลูกไว้ก็ได้ผลไปตามๆกันนะครับ
พอผมฉีดทุเรียนเสร็จนะแล้วก็ต้นหมากอยู่ใกล้ๆ
ครับ เอาฉีดต้นอื่นด้วยฉีดหมากด้วย
หมากวีไปนิดเดียวเองแกว่งไป
<laughs> แกว่งไปออกดีเลยไหม
โอ้โหดีเลยออกต้นปกติหมากไม่ใช่หอกอะช่วงหน้าแล้งมันจะหยุด
นี่ขนาดสาดไปนะ
อันนี้ออก พอนี้ก็เราก็ไปกับที่ตะไลไงดูเป็นเต็มเลย
ออกเลยผมถามนิดนึงดิพอดีผมเห็นกล้วยเนี่ยพี่เอาได้มันโดนด้วยไหม
ก็แน่อยู่แล้ว
<laughs>
ไม่พลาด
เดี๋ยวก่อนนะ
ได้หมด
มันถึงขนาดเอาไม้ค้ำต้นอย่างนั้นเลยนะ
เครือมันโตถ้าไม่นั้นก็พอดีก็เลยเอาไม้ยันเอาไว้
คิดไหมว่าไอ้กระปุกแค่นี้มันจะใช้ได้ขนาดนี้ไหม
มันก็ลองดูไงตกลงใช้ได้ผล
ตอนนั้น มันได้ผลวันนี้มั่นใจมากน้อยแค่ไหนที่ตระกูลช้างมันทำให้เราเห็นผลผลิตขนาดนี้
ก็ผมว่ามันเต็มร้อยนะโอ้แถวนู้นดก
เยอะกว่านี้อีก
โอ้อันนี้เศษมัน
โอ้ อ๋อนี่เศษเหรอ
เศษมัน
เดี๋ยว ที่เห็นนี่เศษข้างในเยอะกว่านี้อีก
นู่นแต่แถวนู้นเต็ม
จะรออะไรไปดูกันสิครับคุณกิตติ
มันแน่นมากเลยนะ
เนี่ยเพิ่งปีนี้ที่ออก
เหรอ
เต็มปลูกมาแล้ว
ที่ผ่านมาไม่เคยอย่างนี้
อ๋อยังไม่ได้ออกเพราะว่า ไม่เคยใช้
อันนี้ไม่เท่าไหร่ผมอยากให้ดูตรงนี้ นี่
อันนี้มันออกดีไอ้พวกนี้
<laughs> พอมันออกดอกแล้วเนี่ยสุดท้ายมันก็จะออกมาเป็นลูกถูกไหม
ดี แน่อยู่แล้วนะเนี่ยฉีด
โอ้โห
ไอ้พวกนี้ฉีดข้างล่าง
นี่คือดอกทุเรียนนะเนี่ย
นู่นต้นเล็กๆคู่ไปดู
อ่ะไปดูสิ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 
ดู ออก ผมว่าไม่ออกออกตกลง
อ๋อปกติต้นเล็กๆมันจะไม่ออกขนาดนี้
ไม่ออกเลย
ถูกไหม
มันไม่ออกไม่ใช่ได้อายุมันทีอ่ะ
โอ้มันไม่ออกขนาดนี้อันนี้ต้นเล็ก
และอันนี้ก็
อันนี้กี่ปีพี่กี่ปี
3 ปีน่าจะได้น่าจะไม่ได้
โอ้ย สามไม่ถึง3 ปีมันไม่น่าจะออกนะ
ไม่ได้แต่มันมาออกไง
เดี๋ยว โอ้โหมันออกเป็นพวงเป็นช่ออย่างนี้แล้วดอกมันใหญ่มากเลยนะ
นั่นแหละ ถ้าของเพื่อนก็ไม่ออกแบบนี้อย่างน้อยก็สักช่อหนึ่ง
ของสวนเพื่อนๆกันของพี่ไม่ออกอย่างนี้
ไม่ออกแบบนี้หรอก
ไม่เห็นอย่างนี้เลย
ไม่เห็นโอ้ถามคนมาดูเยอะ
เขาจะมาดูของพี่ไหม คนมาดูเยอะ
คนมาดูเยอะอันนี้ที่ฉีดคือช้างล้วนๆ
ช้างล้วนๆแล้วถ้าทุเรียนมันออกขนาดนี้แค่ต้นเดียวพี่ก็คืนทุนแล้วนะ
โอ้คุ้มแล้ว
<laughs> คุ้มแล้วนะ
พี่ชำนาญว่าคุ้มแล้วคุณกิติก็คุ้มครับมารอบนี้ไม่เสียเที่ยวอีกแล้วก็พี่ชำนาญจัดให้ซะเต็มโต๊ะไม่คุ้มยังไงไหวล่ะครับ
พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมใช่ช้างสยามช้างนาช้างทอง ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม